ในธรรมวินัยความรู้ที่จะให้เนี่ยก็คือเรื่องของอริยสัจสี่ อย่างเดียวเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด การเดินทางท่องเที่ยวของหมู่สัตว์ในสังสารวัฏเนี่ย ไปเกิดเป็นพรหมบ้างเทวดาบ้างมนุษย์บ้าง นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยบ้าง หมุนเวียนกันไปเนี่ย โอกาสที่จะเจออริยสัจสี่ได้สดับ ได้มารับรู้ได้ใคร่ครวญเนี่ยยากไม่ง่าย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากหมู่สัตว์ปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่จะได้ยินได้ฟัง สัทธรรมของพระองค์ แต่หมู่สัตว์จำนวนมากที่เปรียบปริมาณเท่าดินมหาปฐพี นะ ไม่มีโอกาสได้สดับในคำของตถาคต ดังนั้นพระองค์จึง ให้คุณค่าของอริยสัจสี่เนี่ย เปรียบเหมือนน้ำ ทั้งมหาสมุทร ส่วนคุณค่าคุณประโยชน์ในทางโลก หรือคุณวิเศษอุตริมนุสธรรมอันยอดยิ่งของมนุษย์ ที่เป็นฝักฝ่ายของปุถุชนเนี่ย คุณค่าของมันเพียงน้ำสองสามหยด เทียบกับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ การเห็นอริยสัจสี่การรู้อริยสัจสี่การแทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญเร่งด่วนที่สุดในชีวิต ดังนั้นแม้จะมีไฟไหม้ผมบนศีรษะหรือไฟลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าพระผู้มีพระภาคก็บอกว่าอย่าเพิ่งรีบดับ ให้มารู้อริยสัจสี่ก่อน เร่งด่วนขนาดนั้น พระเจ้าให้เหตุผลอย่างไรต่อพระองค์บอกว่าถ้าไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ยการตายของเรามันจะไปทุคติ แต่ถ้าเรารู้อริยสัจสี่เนี่ยถึงแม้เราจะต้องตายเนี่ยแต่เราก็ยังได้ไปสุคติ นี่เป็นความสำคัญเราต้องเห็นความสำคัญเป็นเรื่องของสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก และสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็ เวียนว่ายอยู่อย่างเนี้ย ปัญหาของการเวียนว่ายคืออะไร อันดับแรกไม่ว่าคุณจะอยู่ในภพที่มีความสุขขนาดไหนก็ตามณเวลาหนึ่งมันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายความทุกข์จะเกิดขึ้น จะเป็นเทวดาก็แก่เจ็บตายจะเป็นพรหมก็แก่เจ็บตายจะเป็นมนุษย์ก็แก่เจ็บตาย แน่ๆต้องเจอความทุกข์ จากสิ่งเหล่านี้ชราและมรณะครอบงำเรา ไม่มีภพใดต้านทานสิ่งเหล่านี้ได้ แม้จะมีคุณวิเศษอันโอฬาร มีอิทธิปาฏิหาริย์มีอาเทศนาปาฏิหาริย์มีปุเพนิวาสุนิวาสานุสติญาณมีจุตูปปาตญาณ ก็ ไม่พ้นทุกขติอยู่ดี คุณวิเศษเหล่านี้ช่วยอะไรเราไม่ได้ ช่วยให้เรา แก้ปัญหาความตายได้ไหมไม่ได้ มีญาณอย่างรู้อดีตดูไปดูไปก็แก่ไปเจ็บตายอยู่ดี รู้อนาคตมีอาเทศนาปาฏิหาริย์กำหนดรู้จิตคนอื่น ก็ยังต้องแก่ยังต้องเจ็บยังต้องตาย การแก่เจ็บตายจึงเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ มีความสำเร็จทางโลก มียศมากมีเงินทองอยู่ในตระกูลสูง ก็ยังแก้ปัญหาแก่เจ็บตายไม่ได้ ดังนั้นปัญหาแก่เจ็บตายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ดังนั้นคนต้องมาประมวลประมวลชีวิตให้ดีก่อนว่าชีวิตเนี่ย เกิดมาทำไมเพื่ออะไร อะไรคือประโยชน์สูงสุดของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยพระศาสดาก็ชี้เห็นแล้วเห็นไหม ไม่ว่าใครก็ตามในโลกแก่เจ็บตายหมดจะเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นมนุษย์ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นการเอาชนะความแก่ความเจ็บความตายได้นั้นเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องที่เราสมควรที่จะ กระทำและต้องได้มันมา พระองค์บอกว่าเรา เป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้แต่ก็ยังมัวแสวงหาสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่พ้นความตายไปได้แต่ก็ยังมัวแสวงหา สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง เราเป็นผู้มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา แต่ก็ยังมัวแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง พระองค์บอกอะไรเล่าคือสิ่งที่มีความแก่ความเจ็บความตายมีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา นะแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์ นะ ทุกอย่างเลยในทางโลกเนี่ย มีความเสื่อมมีความสิ้นไปเป็นธรรมดาไม่มีใคร ได้ สิ่งเหล่านี้แบบถาวร มีการแปรเปลี่ยน และที่สุดของความไม่ถาวรของมันก็คือร่างกายเราแตกทำลาย ถึงเราจะอยู่ในยศไปตลอดจนกระทั่ง ใกล้สิ้นอายุขัยตัวอายุขัยเองก็จะทำให้เราเสื่อมจากสิ่งนั้น เสื่อมจากยศเสื่อมจากลาภเราหาลาภได้มาก พุทธเจ้าบอกเธอหาเงินได้วันละแสนกหาปณะได้เยอะไหมเยอะ แต่เธอสามารถทำความสุขได้ต่อเนื่องตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนได้ไหมก็ทำไม่ได้ ความสุขในทางโลกหาได้ชั่วคราวแค่นั้นเอง ไม่สามารถดำรงอารมณ์ของความสุขในได้อย่างต่อเนื่อง และเราก็ยังแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายไม่ได้ พระองค์จึงให้เรามองว่าการรู้อริยสัจสี่มันเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์อันมหาศาลพระองค์จึงบอกว่านั่นแหละขณะนั้นเธอได้ลาภ การได้ลาภคือการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว พระองค์บอกว่านี้คือส่วนแห่งการได้ลาภ